เบิ่งอีกมุมนี้พี่น้อง โอ้ย มาพ้อผู้เก่าอีกแล้ว กระบอกยี่สิบบาท โอ้ย มาพ้ออีกแล้ว ไปทางใดก็พ้อแต่ผู้เก่าแท้
มื้อนั้นนะเขาว่า อันจะเว้าเนี่ยนะอันบุญข้าวสากยากกว่านั้น เขาบอกกันนั้น
เอ อ ตั้งแต่ ตั้งแต่พออยู่เลาะเลยว่ะเออ
เออยากกว่านั้นก็ได้กลับมือ
เมื่อ
ไปบุญข้าวสากวันนั้น
เออ ได้กลับบ่ละเมื่อวานนี้นะเอ
ไป ว่า
อ
อันบ่
<laughs> เว้ากันแต่เว้ากันแต่ปางพุ่นเนาะ
บ่ได้ เออ
<laughs> เออ แต่พี่
แม่เขาก็เขาเอิ้นพี่มาอย่ามาบอกแม่หนึ่งดูแม่หนึ่งเนี่ยเราบอกอยู่ไม่เฮาก็
<laughs> มากอให้เลยนะมากอก็
เออก็
<laughs> เมื่อนั้นพออยู่เลาะเลยเมื่อนี้มาพออยู่ศาลากลาง
อยู่รอเลยมือ
แล้วไปสุมองสุแก่ให้เนาะ
ไปสมองสุแก่ขันมาไปย้านเข้ามาเป็นบุญเป็นงาน
เอ อ เออ
ขาดใจหนึ่งมาได้
<laughs> ใจหนึ่งมาได้กัน <laughs> กันแม่หนึ่งมาไปแล้วบ่เป็นบุญเนาะ
ก็ไปเสียงอึงมาได้
เออดาเมาดีเก่งก็ <laughs> มาศาลากลางเอายังมาค่ายมื้อนี้นะ
โอ้ยก็มีมะขามบอกว่าเขาได้ไง
เออ บักบักโบกคือเก่า
บอก
อันละสาวบาทคือเก่า เขาเด็กงา
แล้วก็ได้บ่แดงแดงยี่สิบบ่แดงห้าสิบ
เอ อ ราคาคือเก่าครับผม
ห่อหนึ่งก็ได้ แล้วก็มีงาซ้ำคว้างาคว้าซ้ำยาง
งาขวาสามอย่าง
เมี่ยงคนไทยฮาลีก็มีด้วยจ้า
เมียงโคนไทยฮาลีค่ะ
มื้อนี้มีฮอนพักสะทอน
เออเมีย พักสะทอนก็มีด้วยฮาลีนะ
เออมี
เออ ขวดละสามสิบห้าบาท
จ้า
อื ม เมียงโคนพี่น้องเมียงโคน
จ้า
กินเมียงโคนทาลีกินจนตาสวดตาดอนนั่นมันอาปากกว้างเนาะ <laughs> น้ำเพิงน้ำเพิง
เออกินจะได้มุก
<laughs> ผู้สาวอย่ากินกับผู้บ่าวเด้ออยากอายเข้าเด้อกินเมียงโคนนะ น้ำเพิงปลาตีนี้แม่
จ้าน้ำผึ้งปลาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า
ห้องเทจ้าสามร้อยห้าสิบบาทจ้า พอกับแม่หนึ่งอยู่ตะอยู่ศาลากลางเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ตั้งแต่มื้อนี้จนฮอตยี่สิบสาม
จ้า
ที่อยู่นำเข้าจนฮอตเลิกงานบ่ล่ะ
จนเลิกงาน บ่ถอย
<laughs> งาน งานบ่แล้วงานบ่แล้วบ่เมียว่าติเนาะ
มันมาแล้วบ่เมีย
อืมคาดแม่หนึ่งแล้วบ่เป็นบุญก็
บ่บ่ ฟังลูก
<laughs> เอาเขาแดกอ่ะกะแดกอยู่นี่เนอะต่ำอยู่นี่เนอะ
แตกอยู่นี่มา
เออคันเจ้าอยากแดกอยู่นี่ก็ได้แดกยี่สิบบ่แดกอะไรก็
เออบ่ได้อยู่นี่กลับไปได้บ้านก็ได้
แดกยี่สิบบ่แดกห้าสิบ <laughs> บ่แดกอยู่นี่ก็ไปแดกบ้านเด้อพี่น้องก็แดกงาเด้อแดกงาเด้อ
แม่นว่ะ
อืมแดกยี่สิบบ่แดกห้าสิบจ้ามาเอาเด้อจ้าเด้อกระบอกจ้า อันนี้มาแต่อำเภอได้แน่นะแม่
ขนมมาแต่ภูเรือ
โอ้ห้องผู้เรียจังหวัดเลยบ้านเฮานี่มือ
คุณได้ไล่เด้อ
เออ <laughs> เอฟ ซี หลายก่อ เอฟ ซี ไปหนึ่งหลายก่อ เออ
เงินเจ้า
<laughs> เด้
เจ้า เมืองของเจ้าเนี่ย
เออขอบคุณหลายๆอันนี้มันเพิ่นมาแต่บ้านเฮาบ่ได้แม่
อันนี้นะนี่ในเมืองเฮาเนี้ย
เอ ออันนี้มาแต่เมืองเลยอันนี้กล้วยในเมียงที่นี่นะ
กล้วยในเมือง
โอ้เป็นจังซี่ก่อพี่น้องกล้วยในเมียงนะคนในเมียงเพิ่นขายก็เนอะ <laughs> คนในเมียงขายกล้วยหวีเขาได้ครับคนในเมียงนะ
จะสิจือกันบ่ได้ทีเดียวเนี่ยส่วนกันเลยอยู่ติดกัน
เออเอออยู่ท้ายนานั่นติ
แม
โอ้
่
ยกันว่าบ่ไปจักเฮียนี่ก็
<laughs> สวนก็อยู่แต่
ต่าง
บ่
สวน
ไปแล้วบ่ซบกันจักเฮีย
บ่ต่างกันที่ว่าบ่ไปจักเทื่อนะ
เออ
ทางนี้ม่อนไปก็บ่เห็นคนแล้ว
เออ
หญ้าบางเบิด
ก็เด้อบ่ได้ไปจักเฮียนี่ก็ได้
อันนี้ก็กลับมาแต่พุ่นแล้วเนาะส่วนอันส่วนบรรณาอ๋อ
เออ เอ อบ่ได้หน้าติดกันบ่เห็นกันจักเฮียพี่น้อง เออของไห้ของส่วนเออของไห้ของส่วนเบิดพี่น้อง
ของไห้ของส่วนเฮานี่แหละ
เป็นดังนี้แหละอยู่ศาลากลางเด้อพี่น้องเด้อ
อันผู้ติดตามไลน์บันได
เออ
ของเจ้านะ
<laughs> บ่ไล่ปานใดดอก <laughs> น้อยเดียวบ่เข้ามาติดตามให้แน่
อยากสิบล้านแล้ว
<laughs> สาธุ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ